โอ้ เกมเหี้ยที่มันมี part 3ด้วยเหรอ โอ้ เอาเลยเอา part 3เอา part 2โคตรกระจอกเลยอะ ฮะ มากูก็เล่นอะ part แรก Night Shift part 2ขยะ part 3 Apocalypse ก็จะเป็นขยะเปียกนะคราวเนี้ย แม่ โอ้
Gary, I just had the scariest nightmare about Nosferatu shapeshifting into Squidward. Wait, Gary! Why the hell do you have chum buckets over your eyes?
เออ เมื่อกี้บอกว่าแกรี่เมื่อกี้เพิ่งฝันร้ายมากเลยว่ามี Nosferatu ปลอมตัวเป็น Squidward น่ะ เอ๊ะแล้วก่อนแล้วทำไมแกรี่มึงมีอะไรปิดตามด้วยวะเนี่ย เมื่อกี้คือใน part 2กูฝันเหรอ ถ้าเกิดว่าคุณที่จะไม่ได้นะครับ part 2เนี่ยเราได้ไปตกลงไปใน backroom เนาะเป็น backroom ของไอ้ด่านที่เลเวล2แล้วก็เลเวล3อะที่มันเป็นแบบว่า ไอ้ tunnel ท่อน้ำที่มันมีน้ำ
Breaking news! Bikini Bottom is in utter chaos. Plankton, the once small-time restaurant owner, has successfully taken over the city. Citizens are being brainwashed by Plankton's mind-controlling bucket helmets. If you can hear this broadcast, stay indoors. Lock your doors and do not make contact. I'm reporting live from inside the Chum Bucket. These customers aren't normal. They're chanting "All hail Plankton! All hail Plankton!" Oh no, they see me.
อ๋อ มันมีแพลงก์ตอนมัวเปิดร้านแล้วก็ใช้หมวกในการควบคุมคน
Bikini Chum Bucket plays.
ถ้าเกิดว่าคนเห็นข่าวนี้แล้วก็อย่า ออกจากนอกบ้านเด็ดขาดแล้วล็อกประตูไว้แล้วก็อย่าสื่อสารกับใครเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็คุณจะโดนควบคุมโดยหมวกนั่นแสดงว่าแกรี่กูโดนควบคุมแล้วเหรอไหนว่าแกรี่กูอยู่ไหนวะเอาไม่ได้แล้ววะ
But one sponge can still make a difference.
แสดงว่ากูต้องไปเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ยินที่ Spongebob พูดว่าอะไรวะ แย่เลยฮะตอนนี้มันกลายเป็น apocalypse กูต้องทำยังไงอะ ถ้าเกิดว่าเป็น episode อุ้ย
Ah shit, here we go again.
<laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นในตอนปกติคงจะไปหาแบบว่า เขาชื่อว่าอะไรนะแซนดี้คงจะไปหาแซนดี้แล้วก็ไป หา
All hail Plankton!
ว่า the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่กูต้องไปไหนอ่ะ เฮ้ย what the hell อย่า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 ทุกคน ทุกคนใจเย็นเชี่ยคนเยอะ <laughs> เวลาที่มึงเจอตัวกูมึง จะร้องอ้าเหรอ
All hail Plankton!
อุ้ย เชี่ยเอ้ย hit run hit run รู้จักปะ hit and run hit and run hit and run ไอ้น้อง hit and run มึงเข้ามา มึงเข้ามาดิ เฮ้ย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 
All hail Plankton! All hail Plankton!
All hail แพลงตอน All hail แพลงก์ตอนเหรอฮะผมต้องไปนู่นใช่ปะ
Ha! Yippee!
อุ้ย
Yippee!
what the fuck what the
Fish bad.
ไอเชียโอคือต้องซิกแซก ซิกแซกซ้ายขวา ถ้าไม่โดน งั้นกูตายแน่ๆเดี๋ยวมันเริ่มจ้อขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มจ้อขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยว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  เฮ้ย มันจ่อขึ้นจริงมันจ่อขึ้นจริงมันจ่อขึ้น โอ้โห กูก็เลยโคตรไกล อย่าอย่าพี่อย่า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  อย่า โอ้ยมันอย่า โอ้
All hail Plankton!
โอ้เฮ้ยเพลงตอนกูต้องกลับไปหามิสเตอร์แครบแล้ว
All over Bikini Bottom.
What the fuck are you talking about? พูดถึงอะไรอ่ะ Part tab to check object Destroy to Ananas N N S N S N S. One is local at Jellyfish Field, another is Logon Beach. Side mission: go to the city, check if anyone need help. What? ที่กีมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ อันนี้เข้าไม่ได้ใช่ปะ โอเคฮะ ต้องไปทำลายอะไรเนสเนสเนสอะไรที่อย่างหนึ่งฮะ กูต้องขึ้นรถแล้วว่ะ นี่ใช่ไหมรถ อ้าวเฮลเพลงตัน ไปแล้ว ว้าว Holy shit มึงมา ไอ้พวกผีเหี้ย <laughs> กูชนแหลกหมดเลยอะ อุ้ย โอ้ มีเพลงให้ด้วย โอ้โหโคตรมัน เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง ลิขสิทธิ์ผมปะเนี่ย รถโคตรแรงอะ โอ้
Oh no, the fog is coming.
โห What the hell อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตัวอะไรอะ เออ ดีทางครับดีทางดีทางครับดีทางครับ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 กูเบรกไม่อยู่เดี๋ยวกูเบรกไม่อยู่ เดี๋ยว <laughs> กูเบรกไม่อยู่ กูมาจอดไหนแล้ววะเนี่ย โอ้เพลงโคตรจึ้งเดี๋ยวก่อนฮะ โอเคไว้ตรงนี้ นี่เหรอ ไหนวะ เอาเฮ้ย The fuck ทำไมอยู่มันก็สว่างคาตาอย่างเงี้ย เดี๋ยว จากเมื่อกี้มันมืดตึ๊บเลยอะ โหแล้วเพลง แม่ง ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูโซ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  เฮ้ยนั่นอะไรอะ ทำไมจากตอนแรกที่มันมืดมัวมีผลิตแปรปรวนทันใดแล้วอยู่มันก็บอกว่าสว่างคาตาเลยวะ Jelly Rock ฮะ เฮ้ยได้มาได้ไงไอ้แค่ส่งสัญญาณฮะ เฮ้ยดาร์กโซ เดี๋ยวดิ No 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 กูต้องปากกวนเลยโอเคอ่ะกูไปอ่ะอยู่กูก็เหมือนจะรู้ทางเฉยเลย เชี่ยเพลงโคตรอลังการ เพราะ ชิบหายแล้วกูเอากูขึ้นตัวนี้ก็ได้นี่หว่า กด E เพื่อวางระเบิดเดี๋ยวกูมีระเบิดที่ไหนอะอุ้ย
You got guts. Not a lot of them, but you got them.
เฮ้ย มาโดนกูทุกรอบเลยเหรอวะ ยะ
You got guts. Not a lot of them, but you got them.
ตาย กูตีมันอยู่5 นาทีกูจะตาย บอสเชี่ยเลยวะเนี่ย วางระเบิดอ้าว ต้องฆ่าบอสก่อนจะวางระเบิดได้เฮ้ยเหี้ยบอมบีซีโก ต้องมีเหรอวะเนี่ย
Allahu Akbar!
อะไรระเบิด
I feel like a Mossad agent after blowing up this tower.
กูไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะพูดคำนั้นออกมา เอ้ยคราวนี้ผมก็ต้องเดินไปเลยว่าในรถไม่มีอ่ะ แล้วมันรีรถกูทิ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย แถวนี้มีรถที่ใครยืมขับไปเนี่ยฮะ Fuck it bro อ๋อโอเค สปอร์รถได้โอ้เกือบไปแล้วกู เกือบกูรีไหมล่ะ เป้าหมายสองของเราก็คือบริดจ์ฮะเราต้องไปบริดจ์เปิดเพลงหน่อย โอ้ มีพายุทอร์นาโดด้วยเหรอเออ อีซานามีนานามีไนนาดี อีซานา อีซานามีนานาซูไลนามี เบรกยังไงวะ กูยังไม่รู้เชื่อไอ้เดี๋ยวรถกู โอ้โนโนโนน่าน่าน่าโอ้โห ชิบหายแล้วกู รถกูอยู่ไหนรถ เดี๋ยว เอ้ารถ โอเค เฮ้ยตรงนี้ได้จะพอได้ปะ ไปเฮ้ยมาขึ้นให้กูดิ มาขึ้นรถให้กูดิ เมื่อจำการทรยศครั้งนี้ไว้ ไปเอ้ยขึ้น อีซอดีนะ กูตาย เถอะ อ๋อมันคือช่วงที่มันพายุก็เลยแบบว่าเป็นมืดมิดโอ้โห มันก็คือแอเรียไม่ใช่ ผมคิดว่าที่แบบว่าฝนฟ้าคะนอง
The sun will rise again.
อ๋อ อ่ะ อืมอืม อืม อืม เส้นทางมึงไกลขนาดนี้เลยเหรอกูถามจริงบิกินี่บัตทอม เชี่ยเอ้ยใครมาวัด งบประมาณสร้างถนนวะเนี่ย แล้วติดไฟโคตรเยอะเฮ้ยทางเลี้ยวเมื่อกี้ อ๋อ ว่าเพลงมีลิขสิทธิ์แน่ๆเลย เพลงนี้จะมีลิขสิทธิ์นี่ไง beach ใช่ปะ มันคือ beach หรือมันคือ city วะเนี่ยเอ้ยมันคือเมืองนี่หว่า เดี๋ยวมันคือเมืองนี่ เดี๋ยวอะไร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  โอ้โหไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่นี่มีสิทธิ์ system ไอ้สัตว์
One of you.
ไหนมีใครต้องการความช่วยเหลือไหมครับมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
Mr. West, what are you doing here?
What the fuck ตำรวจ
How did you survive all this?
I survived because I am built different, SpongeBob. You ever wonder why both sides wear buckets now? Because they all drank Plankton's lies, SpongeBob.
What the fuck
It's all theater. Democracy died the day Plankton started handing out.
เอ้ยผมขอปืนได้ว่าคุณ ตำรวจ กูน บีช
Bring me the real deal and I'll hook you up with a weapon.
อ๋อโอเคไม่อยากจะให้ผมไปหานมสดๆจากเต้ามาแล้วต้องไปหาที่กูนบีช กูมาถึงบีชแล้ว อ้อยเบรกไม่อยู่ ไหนว่าบอส มีแต่ซอมบี้บ้าเลือดเนี่ยตรงนู้นแน่เลยจุดที่ไปหาบอส ผมมาหาแล้วบอส ไม่ใช่บอสแบบนั้นดิเปิดเพลงก่อน ได้ไงบอสไม่ใช่วะหรือใช่วะเฮ้ย กูว่าใช่ อ๋อต้องมาทำไมตรงนี้นี่ไง อุ้ย โอ้ เพลงตีกันได้หมดเลยอ่ะ อ้อย เดี๋ยวเพลงมาตีกันได้หมดเลยพี่เดี๋ยว โอเค กูจะชนะมันยังไงวะเนี่ยโอ้ มีทรายก็มีบอสก็มี พิมพ์หลอมอ้อยมันปลาของอะไรดีหว่าไอ้นี่ เฮ้ยเดี๋ยว มึงปลากันกูจะชนะมันยังไงอะ ว้าว holy shit อ้อยตัวตีกระเด็น อ๋อมันตัวกลับได้ อ้อยเฮ้ยเอ้ย
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
มึงมา เออเอาดิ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  เอาดิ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 กูไม่ต้องเข้าหามึงด้วยซ้ำอ่ะ โอเคโอเคบางทีมันก็พลาดเนี่ย
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
มาเข้ามา เออ โลกเป็นตัวมาอย่างนี้แหละ เออเอาดิ อย่างนี้ทั้งวันยังได้อ่ะเดี๋ยวกูเปิดอินแกรมเล่นเลยเนี่ย
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
อ้อย เชี่ยหยุดดิ มึงไปตัวกูตีดิเออ ไอ้เหี้ย
Plankton, give me strength. I won't lose to this weakling.
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟสสอ
Make me stronger.
ง
Fill me with your power.
เหี้ย เฟสสองก็มีอุ้ย
You got Guts. Not a lot of them,
อะไรอะไร
but you got them.
โอ้ shit นี่มัน warp ได้
All hail Plankton! All hail Plankton!
เดี๋ยวเอาร้องออกไปก่อนดิ คราวนี้มันเน้นเข้าหาแล้วว่ะ มันไม่เน้นปลาแล้วว่ะ โอ้ย โอ้โห มันยังมี phase สองครับมันมี phase สองทำไมอ่ะเอ้ยมันยังไม่ยากมากพอเหรอแค่นี้มันก็ยากกันนะ ไอ้ยังกูถึง phase สองกูตีไปโอ้โหเกมเพี้ย ดิ
The world.
มึงเอาปืนให้กูได้ไหม ไหนวะกูจะไปเอาปืนยังไงวะกูว่าต้องใช้ปืนน่าจะดีกว่าวะ นี่ไงนมคาราสดจากเต้า ไปละ อ่ะเอานมนี่ไป
Take this SpongeBob and remember, with great power comes great
ว้า ว โอเค กูได้แล้วกูได้แล้ว ของเอาไปต่อกรกับไปเวนนั่น
Fog is coming.
ไอเชี่ยแล้ว มันโต้ไม่ได้ด้วยไง ต้องอยู่ในเฟสที่มันกระโดดตลอดว่ะแล้วก็ห้ามให้มันปา โอ้โหแล้วฟ้ามืด แล้วเข้าไปใกล้มันห้ามให้มันปาดัมเบ ล
I am gonna beat them.
ไปจุกจุกกินแล้วจุกโอ้ย กูไม่ได้อยู่ใกล้มึงเลยนะเว้ยบางทีมันก็ไกลบางทีมันก็ใกล้อะไรของมันวะ
Beautiful, smooth, and she is a dirty, dirty. I am gonna beat
โอ้แล้วมองยากกว่าเดิมอีกโอ้ตายแล้วกู แล้วมีโดนมาอีกโอ้โห เชี่ ย
I won't lose to this weakling.
ปืนมันแรงก็ เนี่ยแป๊บเดียวมัน
Make me stronger.
ถึงเฟส สองแล้วอะ
Fill me with your power.
แล้วโคตรแหลกเลย อะไรวะทำไมภาพมันบวมันเบลอหมดเลยวะ มึงคาถาลวงตาหรือเพื่อนหรือมึงอะไรอะ
You got guts. Not a lot of them, but you got them. Die, you motherfucker.
ตาย you motherfucker มึงตายทีเถอะ <laughs> มึงตายเดี๋ยวเพื่อนนะ
Die, you motherfucker.
โอ้ย โอ้ โอ้โหเป็น boss fight ที่แม่งอีลุงตุงนางไม่รู้เรื่องสุดๆไปเลยในตั้งแต่กูเล่นเกมมา ระเบิดอะไรนิดเดียว ได้เหรอ ได้ก็ได้วะ
Allahu Akbar! Hey kid, keep this between us.
<laughs> โอ้ โห
But Larry Silverstein told me to take down this tower.
The fuck แล้วผมไปไหนต่อมันไม่อัปเดต quest อะยังไงร้านเปิดแล้วเปล่าวะ โอ๊ยกูแหลกเฮ้ย อย่าเอาเบอร์เกอร์ไปกินเอาเบอร์เกอร์ไปกินเอาเบอร์เกอร์ไปกิน เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เอ๊ะยังนี่หว่า อะไรวะ เฮ้ยเปิดแล้ว ไอ้สารเลว อ้าวโหลด
Well, well, well. You really think you can stop me,
What the fuck นี่มันเจ้าสมุทร นี่หวะ
SpongeBob? I don't just run the Chum Bucket anymore. I run everything. The banks, the news,
มันควบคุมเจ้าสมุทรได้เหรอ
the entertainment, even the history books.
เดี๋ยว กูทำลายอะไรมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
All of it flows through me. I decide what people eat, what they watch, what they believe.
บอกได้ว่ามันจะเข้าสู่ boss fight อะ
You're nothing, SpongeBob.
The fuck
A fry cook, a nobody, a cog in my machine. And now you're the last loose end. So before I erase you from this world, do you have any last words?
Yeah, I do. There is one thing you still do not own, Plankton. You do not own my soul.
เยเค ว้าว แล้วปืนกูอะ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการ ระดับแบบว่า Fire Force เดี๋ยวปืนกูหายไปไหนอะ แล้วกูเล่นมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเจ้าสมุทรแม่งอย่าง พ่นอย่างแรงอะ เสียงแม่งแสบหูชิบหายเลย โอ้โหแล้วมันจะพ่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเลยนะ ไอ้เหี้ยหูจะระเบิด คนทำเกมมึงคิดมาดีใช่ไหมเนี่ย บอสคือมึงไม่มีอะไรทำจริงแล้วใช่ไหมมึง มีท่าแค่นี้ใช่ปะ พ่นลำแสงหูระเบิดแล้วมึงก็ วาร์ปอ่ะ
Mr.
มึงจะทำอะไรอ่ะ
Beautiful Dude, he is a
โอ้ยไอ้เชี่ยมันมี skill ไฟด้วยอ่ะ
Challenge the god of the sea, drown with the rest.
อย่าเลยอย่าเลยกูขอร้องละ อะไรอีกดิอะไรอีกดิโอ้โห
What the fuck? I'm so sick of this shit.
What the fuck?
Another nightmare? I'll just go downstairs, grab some milk, and go back to bed.
นั่นแบบฝันร้ายหรือวะเนี่ยกูโคตรเบื่อเลยว่ะลงไปกินนมดีกว่าแล้วก็กลับขึ้นมานอน เอ๊ะ เสียงใครอ่ะ เฮ้ยมีคนโทรมานี่หว่า
Hello?
กูขอร้องละมึงอย่าเกินไป part 4นะ
Who is calling at 3 a.m.?
มึงอย่าเกินไป chapter 4เลยมึงจบที่นี่เถอะ คุย คุย เกมก็คุย